สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือหนึ่งร้อยหกสิบแปดชั่วโมงในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมวิบูลย์ ลีรัตนจรนะครับขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ทานเจมาโดยไม่แตกเลยนะครับและพรุ่งนี้ก็เป็นวันออกเจแล้วขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะครับ และวันนี้รายการของเราขอเริ่มต้นด้วยวันสำคัญวันหนึ่งซึ่งจริงๆแล้ววันเนี่ยในแต่ละวันในรอบสามร้อยหกสิบห้าวันจะมีวันสำคัญเกือบทุกวันเลยนะครับและแต่ละวันก็เหมือนจะมีความหมายต่างๆที่หลายคนหลายองค์กรนำเสนอให้วันนั้นเป็นอย่างโน้นวันนี้เป็นอย่างนั้น คุณผู้ชมครับบางทีมีวันบางวันที่เราไม่รู้อย่างอีกสองวันข้างหน้าคือทุกวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนตุลาคม ก่อนถึงวันฮาโลวีนซึ่งเป็นวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมของทุกปี วันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมเนี่ย จะถือว่าเป็นวันแมวดำโลกเลยนะครับเป็นวันแมวดำของโลก ทุกคนที่เคยเลี้ยงแมวหรือไม่เคยเลี้ยงแมวก็จะเห็นว่าแมวมีหลากสีและแน่นอนคนที่ไม่ได้เป็นทาสแมวก็มักจะมองแมวดำว่า เป็นแมวที่จะนำความโชคร้ายเป็นแมวที่น่ากลัวเป็นแมวที่อาจจะเป็นปีศาจอย่างไรก็ตาม แต่จริงๆแล้วแมวดำมีความน่ารักมากๆจนคนกลุ่มหนึ่งที่รักแมวยกให้วันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมนั้นเป็นวันแมวดำของโลก มาดูความน่ารักของแมวดำกันครับ
หลายคนอาจจะมองว่าแมวดำเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคร้ายและอัปมงคล แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าในบางประเทศเขามองว่าแมวดำเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดี เช่นในประเทศญี่ปุ่น เพราะคติความเชื่อของประเทศญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่ามาเนคิเนโกะ คือแมวที่ทำหน้าที่เชื้อเชิญเงินทองโชคลาภ ซึ่งภาษาญี่ปุ่นมาเนคิแปลว่าเชื้อเชิญ และเนโกะแปลว่าแมว ซึ่งความเชื่อเรื่องแมวนำโชคนี้นะคะ มีมานานกว่า สี่ร้อย ปีมาแล้วล่ะค่ะแต่ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อแนวใดนะคะ แต่ในหลายๆประเทศเนี่ยเขาเริ่มมีการรณรงค์ให้มนุษย์ลดอคติที่มีต่อแมวดำลง โดยในประเทศอังกฤษนะคะ ของกลุ่ม Cat Protection ได้ประกาศให้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมของทุกปีเป็นวันแมวดำ เพื่อสร้างทัศนคติที่ดีต่อแมวดำของคนที่เคยเข้าใจผิด และในวันแมวดำนะคะ ถูกกำหนดขึ้นก่อนวันฮาโลวีนเพียงแค่ สี่ วันค่ะ เพื่อสื่อให้แมวดำนี้ไม่จำเป็นต้องน่ากลัวเสมอไปนั่นเองค่ะ
เห็นไหมว่าแมวดำนั้นจริงๆแล้วมีมุมที่น่ารักมากๆบางทีคนเราก็สวมเสื้อสีดำบางทีก็คิดว่าสีดำนั้นเป็นแฟชั่นแมวดำก็มีความน่ารักไม่น้อยกว่าแมวสีต่างๆด้วยจริงๆนะครับผมพักโฆษณากันแป๊บเดียวเดี๋ยวผมจะกลับมาพร้อมกับทริคดีๆในฤดูฝนนี้สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องเสื้อผ้าที่อับชื้นสักครู่หลังโฆษณาครับ
สนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน